มาอยู่สำหรับเกมใหม่ประจำเดือนกันอีกแล้วนะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนแห่งความร้อนนะครับที่ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เล่นน้ำกันนะฮะก็สำหรับใครที่มองหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่นะครับในคลิปนี้มีให้เราโหลดมากถึง 15 เกมเลยนะครับสำหรับใครที่รอเกมไหนก็สามารถดูในคลิปนี้กันได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Picture perfect, but so many flaws have stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go.
เกม Roguelite RPG กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Roguelite RPG แล้วก็เป็นแนวสามก๊กด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Three Kingdoms Dynasty Archers นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้มันจะอยู่ในธีมสามก๊กเลยมันจะนำเหล่าตัวละครในประวัติศาสตร์เนี่ยมาให้เราเลือกเล่นมากถึง 3 ตัวละคร ซึ่ง 3 ตัวละครก็จะมีตั้งแต่ตัวตีไกลตัวตีใกล้แล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวของตัวละครต่างๆให้เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรด skill ในแต่ละด่านด้วยแล้วก็มีของต่างๆให้เราได้สวมใส่กันด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็บอสภายในเกมค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวจิบิจิบินิดหน่อยนะฮะเกมเปิดใหม่แล้วก็เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าก่อนจะเปิดในเซิร์ฟไทยได้เนี่ยค่อนข้างจะนานนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Street Fighter Duel นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Street Fighter Duel เนี่ยจะเป็นเกมแนว Idle RPG ที่ผสมแนว Turn Based แล้วก็ผสมแนววางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องจัดทีมตัวละครเพื่อไปสู้กับฝั่งศัตรูซึ่งตัวเกมเนี่ยสามารถจัดทีมตัวละครได้มากถึง 4 คนเลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะผลัดกันตีไปเรื่อยๆตัวเกมจะอิงตาม Street Fighter เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีภาพกราฟิกที่น่าจะดีมันจะเป็นแนว 2D นิดหน่อยแล้วก็ถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายก็มีให้เราได้ไปดูกันด้วยมีการอัปเกรดตัวละครมีการเปิดกาชาปองเอาตัวละครต่างๆเพื่อมาเล่นด้วยเหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินแล้วก็จะมีความน่ารักอย่างตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Bunny Haven นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่อารมณ์คล้ายๆตัวของคาเฟ่แมวแต่ว่าตัวนี้จะเป็นคาเฟ่กระต่ายที่เราเนี่ยสามารถนำกระต่ายเนี่ยมาเล่นกับ NPC ได้นะครับเนาะก็คือนำกระต่ายมาเล่นในสวนของเรานั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีกระต่ายหลากหลายให้เราได้เลือกกันนะครับแต่ละตัวมันก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับว่าอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเรายังสามารถสร้างตัวของคาเฟ่ของเราให้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นได้นะครับในการตกแต่งสิ่งของต่างๆด้วยเหมือนกันแล้วก็กราฟิกเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่า รักมากๆไม่กินสเปคเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะเกม PC ที่พอลงให้มือถือกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mutant Genesis นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับฝั่งศัตรูโดยใช้การ์ดนั่นเองนะครับในการต่อสู้ซึ่งเกมการ์ดเกมนี้เนี่ยมันจะมีการอัญเชิญตัวของ monster ต่างๆ หรือว่าตัวละครต่างๆ เพื่อมาสู้กันด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีบอสหรือว่ามีเนื้อเรื่องให้เราติดตามด้วยมีการเปิดกาชาปองแล้วก็การ์ดภายในตัวเกมเนี่ยมันจะมีเยอะมากถึง 200 กว่าการ์ดเลยก็ถือว่าเยอะมากๆเลยมี cutscene ให้เราได้ดูนะครับตัวเกมมันจะอยู่ในธีมอนาคตหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นเป็นแบบ PVP สามารถเล่นกับผู้เล่นได้ หรือว่าเราเนี่ยสามารถเล่นกับบอทก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว 2D นะเกมแนว MMORPG กันบ้างนี่ก็เป็นเกมเปิดใหม่นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Child of Fate นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม MMORPG ที่จะเป็นสไตล์พิมพ์นิยมทั่วไปที่คล้ายๆกันที่เราเนี่ยจะต้องลงไปทำ quest ตามเนื้อเรื่องแล้วก็อัปเกรดตัวละครเปิดกาชาเอาสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมีคลาสตัวละครให้เราเลือกมากถึง 2 คลาสถือว่าน้อยอยู่นะครับสำหรับตัวของเกม MMORPG นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมแนวสไตล์ MMORPG แล้วก็เป็นเกมนี้อยู่ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนั่นเองนะฮะเกมแนวผจญภัยกันบ้างนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมผจญภัยเล่นสนุกสนุกอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Nomad นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Nomad เนี่ยจะเป็นเกมผจญภัยที่เราเนี่ยจะต้องดำเนินตามภารกิจไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการ craft ของหรือว่า craft สิ่งต่างๆ มาใช้ในแต่ละภารกิจด้วย แล้วก็ตัวเกมก็จะมีการสู้กับพวก monster ด้วยเหมือนกันธีมตัวเกมมันจะอยู่ในธีมที่แบบว่าสดใสสดใสนิดหน่อยตรุยตามเกาะอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ แล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว artwork เลยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆอยู่เหมือนกันแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะเกมผจญภัยอีกเกมหนึ่งแล้วก็บวกผสมแนวแก้ไขปริศนาและบวกผสมแนวเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Oh My Aunt นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่สามารถพูดออกเสียงออกมาได้นะครับเขาเนี่ยก็ต้องอยากคุยกับตัวของคนหรือว่า NPC ต่างๆ เพื่อสนทนาในรูปแบบต่างๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นเพิ่มเติมก็คือการเรียงเหรียญนะครับ เกมของตัวเกมนี้ก็คือการเรียงเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีการไปพูดคุยกับ NPC ต่างๆ ด้วยนะครับ แล้วก็ภาพภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีภาพกราฟิกที่น่าจะสวยงามมากๆ มันจะเป็นแนวภาพลายเส้นพู่กันหรือว่าแนวงาน art หน่อยๆนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นชิวๆได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dark Trap RPG นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวผจญภัยตะลุย dungeon ไป เรื่อยๆ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีลูกเล่นที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือเราเนี่ยจะต้องกดให้โดนจังหวะที่เกมเขากำหนดให้นะครับ ถ้าเรากดโดนจังหวะที่เกมเขากำหนดให้นะครับ เราก็สามารถโจมตีตัวของฝั่ง NPC ได้ แล้วก็ถ้าเรากดไม่โดนนะครับ NPC ก็จะโจมตีเราได้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นเกมที่ต้องใช้จังหวะดีๆในการเล่น แล้วก็เป็นเกมที่เล่นชิวๆมากๆ ตัวเกมก็จะมีการแบ่งคลาสตัวละครด้วยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาเล่น ส่วนใหญ่มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ มีตัวฟันดาบกับตัวยิงปืนเท่านั้น แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีอาวุธต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะ เกมต่อมานะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Buddy Arena นะครับสำหรับตัวเกม Buddy Arena เนี่ยจะเป็นเกมแนวสไตล์ MOBA ที่เราเนี่ยจะเข้าไปยึดจุดกัน หรือว่าการยึดสิ่งของกันแล้วตัวเกมนี้จะเป็นการยึดเพชรนั่นแหละนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นชิลแล้วก็จบไวมากๆตัวเกมเนี่ยมันจะสามารถใช้ skill ได้ แต่ว่า skill ภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการอัญเชิญสัตว์ไดโนเสาร์เนี่ยมาต่อสู้กับเราช่วยในการต่อสู้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้นะครับแล้วก็ตัวเกมมันก็จะแบ่งฝั่งเป็น2 vs 2ถึง3 vs 3ก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเลือกโหมดไหนนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีความน่ารักมากๆ ใครที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับชอบเล่นเกมแนวเสียงดนตรีหรือว่าเกมแนวรามจีเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Beat Shift นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องกดตามจังหวะเสียงดนตรี ซึ่งเพลงภายในตัวเกมนี้ก็มีเราเลือกเล่นกันนะครับแต่ละตัวหรือว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไป แล้วก็สามารถปรับระดับให้ยากเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะผ่านไปถึงเลเวลไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้มี fix อะไรว่าเราเนี่ยจะต้องเล่นเท่าไหนนะครับเป็นการวัดคะแนนล้วนๆหรือว่าการวัดสกอร์ล้วนๆเลยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็มีเสียงดนตรีให้ฟังด้วยนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะอ่ะนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Idle RPG กันอีกตัว แล้วก็เป็นอีกเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Nano Space นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Nano Space เนี่ยมันจะเป็นเกม Idle RPG ที่จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นสาวคนหนึ่งที่จะต้องปกป้องภัยคุกคามจากหุ่นยนต์ แล้วก็ในการปกป้องภัยคุกคามจากหุ่นยนต์เนี่ยเราก็เนี่ยก็ต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวเกมมันก็จะมีภาพกราฟิกที่มันจะมีความน่ารักอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวเกมก็จะมีพวกตัวละครเสริมที่จะมาช่วยเราในการโจมตีด้วยเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีอาวุธต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกัน แล้วก็การสวมใส่เกราะต่างๆด้วยเหมือนกันนะฮะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกม แนว Turn Based RPG ที่เปิดใหม่แล้วก็เป็นแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็มีระบบภาษาไทยกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ixda Chronicle นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้จัดทีมตัวละครแล้วก็ไปสู้กันใน dungeon ต่างๆ แล้วก็ตัวเกมในเกมนี้นะครับเราเนี่ยยังสามารถปล่อยเป็น auto หรือว่าเราจะเล่นเองได้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมมันจะมีการใช้ skill ต่างๆด้วยซึ่ง skill ภายในตัวเกมนี้มันมีเยอะมากๆ เพราะมันจะเป็นการใช้การ์ดในการลง skill ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวจิบบิหน่อยๆนะครับมีการเปิดตัวละครนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดตัวละครด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับอ่ะเนี่ยเราก็มีอยู่สำหรับเกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้าง หรือว่าเกมแนวเรียงเหรียญกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Chef Matching นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยดำดิ่งไปอยู่ในโลกที่เป็นโลกทำอาหารนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้อง ไปถึงจุดสูงสุดของเชฟให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยไม่มีมากเลย แค่เราเนี่ยจะต้องเรียงเหรียญตามวัตถุดิบที่เขากำหนดให้ได้นะว่าเราเนี่ยจะต้องเรียงอะไรไปก่อนไปหลังจะเอาอะไรมาใส่นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ย จะมีด่านต่างๆ ให้เราเลือกเล่นมากถึง 200 กว่าด่านเลยก็ถือว่าเยอะเลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าเล่นแล้วก็สนุกสนุกมากๆ แล้วก็ไม่ได้กินสเปคอะไรเลยนะครับ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมต่อมานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Pixel Art แล้วก็มองหาเกม Pixel Art ประจนภัยด้วยเนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Pearl Odyssey นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยดำดิ่งไปใน dungeon แล้วก็ฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรแล้วก็นำมา craft ของกัน ซึ่งตัวเกมจะมีประมาณนี้เลยหลักๆเนาะตัวเกมนะครับจะให้เราเล่นไปเรื่อยๆ ตามด่านภายในตัวเกม แล้วก็ภายในด่านก็จะมีอุปสรรคมากมายที่จะขัดขวางเราอยู่ อย่างเช่นพวกกับดักต่างๆ พวก monster ต่างๆ ที่จะมาคอยทำร้ายเราเนี่ยครับเราก็ต้องจัดการผ่านมันไปให้ได้นั่นเองนะครับตัวเกมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำอย่างมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่ทำมาจากอนิเมะกันบ้างนะครับ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Solo Leveling Arise นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ทำออกมาจากมังฮวาชื่อดังนะครับก็เป็นเว็บตูนถ้าอยากเข้าไปอ่านการ์ตูนก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับหรือว่าใครที่อยากเล่นเกมก็สามารถเล่นเกมได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาก็ทำออกมาในรูปแบบเนื้อเรื่องคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว action RPG ตะลุยด่านตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆมีการเปิดกระจกมองมีการอัปเกรดตัวละครมีการจัดทีมนำเหล่าลูกน้องเนี่ยมาช่วยในการตีก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ภาพกราฟิกค่อนข้างสวยมีความเป็น 3D ด้วยเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่จะเล่นก็ไปลองเล่นกันดูได้นะโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ 15 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม